ตอบดีกว่าคุณแม่จูนบอกว่าน้อง4เดือนนะคะอยากให้ลูกกินนมแม่ถึง2ขวบนะตอนนี้ปั๊มได้วันละ4รอบกลางวันทำงานกลางคืนเข้าเต้านมจะหดก่อนถึง2ขวบไหมคะอุ้ยปังสุดจะต้องบอกว่าคำที่ปังนี่คืออะไรกลางคืนเข้าเต้านะคะเนาะคือจะต้องบอกเลยว่าถ้าเราค่ะเป็นคุณแม่ที่เป็น working mom นะคะแล้วเราจัดสรรเวลานะคะทั้งแบบเข้าเต้าแล้วก็ปั๊มด้วยให้คุณแม่ค่ะคือแบบอุ่นใจไว้เลยว่านมของคุณแม่ค่ะจะมีการสร้างมาเสมอตลอดแน่นอนถ้าเรายังคงมีการเอาน้ำนมออกไม่ว่าจะเป็นลูกดูดหรือว่าปั๊มนมนะคะเนาะเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เรายังคงมีการเอาน้ำนมออกสมองจะทำหน้าที่คือสร้างน้ำนมแม่นะคะกลับคืนมาทดแทนเสมอตลอดต่อเนื่องตามปริมาณที่เราค่ะเอาน้ำนมออกจากเต้าทีนี้ถ้าสมมติว่า ตอนที่คุณแม่ไปทำงานให้คุณแม่ค่ะพยายาม 3-4 ชั่วโมงปั๊มที 3-4 ชั่วโมงปั๊มทีนะคะเนาะอาจจะเป็น4ครั้งตามที่คุณแม่บอกอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันคือ 3-4 ชั่วโมงปั๊มที 3-4 ชั่วโมงปั๊มทีพอกลับถึงบ้านนะคะให้ลูกดูดเต้าเพราะว่าเราจะได้ไม่เหนื่อยมากแล้วก็ได้พักด้วยตอนกลางคืนก็ถ้าลูกหิวก็คือให้ลูกเข้าเต้าแล้วก็นอนไปกันกับลูกแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันแล้วก็ดูแลเรื่องของการใช้นมสต๊อกคือจริงๆต้องบอกว่าเด็ก4เดือน แล้วกินนมแม่และกินเต้าด้วยจะมีความฉลาดนะเวลาที่เราค่ะไปทำงาน เขาจะใช้นมสต๊อกไม่ได้สิ้นเปลืองมากคือเขาค่ะจะกินแค่รู้สึกว่า อยู่ท้องแล้วก็ไม่ได้แบบหิวมากมายยกตัวอย่างเช่นคุณแม่อาจจะแบบห่างเขาแค่8ชั่วโมงถึง12ชั่วโมงเขาอาจจะกินนมแค่ประมาณ 4-5 ออนแล้วเขาก็อยู่ได้นะแต่เขาจะทำตัวเหมือนแบบอันนี้คือตอนกลางคืนฉันจะแบบไม่ค่อยเล่นฉันจะแบบนอนเพื่อรอแม่ฉันกลับมาพอแม่ฉันกลับมาปุ๊บฉันก็จะแบบดูดเต้าเหมือนลูกนกเลยแบบอยากจะดูดอยากจะแบบอยู่อย่างนั้นแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันคือมันเป็นการแบบประหยัดนมสต๊อกรูปแบบหนึ่งด้วยนะคะดังนั้นคือจะบอกคุณแม่ว่าถ้าเรายังคงทำแบบนี้สม่ำเสมอตลอดต่อเนื่องมีการระบายน้ำนมนะคะอยู่ตั้งแต่แบบตอนกลางวันก็คือปั๊มกลับมาถึงบ้านก็คือให้ลูกดูดนะคะสามารถประคองนะคะให้มีเส้นทางนมแม่ยาวนานจนถึง 1-2 ปีได้อย่างแน่นอนถ้าสมมติว่า1ปีค่ะลูกของคุณแม่จะต้องแบบเลิกมื้อดึกแล้วเงี้ยค่ะหรือว่าบางคนอาจจะเลิกที่ แล้วแต่นะคือจริงๆต้องบอกว่า ถ้าทางการแพทย์อะเราก็จะ cheer up ที่6เดือนแต่เหนือสิ่งอื่นใดก็ไม่อยากให้คุณแม่ค่ะมาเครียดกับทางการแพทย์มากนักคืออะไรก็ตามอะค่ะมันต้องปรับใช้กับวิถีชีวิตแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของเรานะคะในแต่ละคนเรารู้ในเรื่องของวิชาทางการแพทย์ไว้นะคะเนาะเพื่อที่จะได้อย่างนะคะระหว่างแบบผลดีผลด้อยแล้วก็เอามาปรับใช้ถ้าเรารู้สึกว่าฉันยังไม่อยากให้ลูกเลิกมื้อดึกนะคะอยากให้ลูกดูดประคองเต้านมฉันไปเรื่อยๆจนแบบให้ลูก โตปีหนึ่งปีครึ่งถึงค่อยเลิกกันเลิกเต้าอะไรก็ว่ากันไปอะไรเงี้ยก็ค่อยว่ากันนะคะเอาเป็นว่าอันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตเราให้เราค่ะรู้แค่ว่าในตอนนี้คือถ้าเรายังคงทำแบบนี้เราจะมีนมแม่ให้ลูกกินแบบยาวนานได้อย่างแน่นอนนะคะ